กราบสวัสดีท่านผู้ชมคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับและ เอฟ ซี สายสายปั่นทั้งหลายนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม roma ยูคาโจ๊กเกอร์กันนะครับผมแล้วก็เอาทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะครับผมอ่ะแต่เราวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะเดิน bet หรือ เทคนิคอะไรกันนะครับผมมาวันนี้มีเทคนิคดีๆมานะครับผมมา ใช้สูตรนี้นะครับผมมาลองสูตรนี้กันดูนะครับ อ่าเผื่อจะปังปังปังกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองสูตรนี้กันดูดีกว่าผมไป ตอนนี้เราก็ขอเริ่ม bet ที่สี่ห้าเลยครับผม พร้อมยังครับพร้อมแล้วไปเลยครับผมมา bet สี่ห้าครับทุนหนึ่งพันนะมาดูกันนะครับผมมา เปิดมาแรกมาสวยงามครับร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผม อ่า ไปครับผมไปต่อครับเนี่ยผมขึ้น bet ขยับเลยครับผม ลองได้สูตรนี้ดูมั้งครับเอาหุ่นมายี่สิบครับ สวยงามครับผม มาครับผมมาขยับเลยครับทีละทีทีหนึ่งขยับทีนึงครับผมสูตรนี้พิเศษใส่ไข่นะครับผมไม่ได้เราค่อยลดนะครับผมโอ้โหแม่มาเข้าตอนสี่สิบห้านะทุกคน แม่เมื่อกี้ถ้า ไปเจ็ดสิบห้านี่รู้เรื่องเลยครับผมผมบอกเลยนะแต่ก็ พอได้อยู่นะผมสูตรนี้ เป็นเทคนิคนะผมมาทีแรก โอ้โหมาแล้วครับผมมา ขอให้โดนทุกตานะครับผม ขอให้โดนทุกตานะครับผมสูตรนี้ครับเผื่อจะปังนะครับผม ไปกันต่อไปกันต่อมาทีที่สองโอเคอย่างนี้ สูตรนี้รู้เรื่องครับผม ขอดาบคู่ครับผม ขอดาบคู่ ไปครับเราไปที่กลางนะครับแล้วไล่เหมือนเดิมซ้ายขวากลางครับผมแม่ หลบได้หลบไปครับผมมาไปต่อครับผมมาครับผมมาดาบคู่ที่นี้ขอให้โดนโอเคอย่างนี้ ค่อยยังชั่วค่อยยังชั่วสูตรนี้ สูตรนี้ รู้เรื่องครับผม มา เดี๋ยวตอนนี้เหลือสามตายังไม่ลดนะทุกคนโอ้โหได้โลครับผม ค่อยๆครับผมมาแล้วค่อยๆตอดมานะครับผม ตามขยิบตาทีนึงไปแล้วผมไปต่อแหม โลสองตานะทุกคน เราขยิบตาทีนึงก็ใส่ครับผม ย้ำไปที่เดิมอือ อืมได้โลมานะทุกคนไม่เป็นไรครับผมมา วันนี้ก็ดูจากทรงแล้วมาไวไปไวนะครับผม เอาไปเป็นเทคนิคกันได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้นะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ